สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ MIDLANE Channel ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโอกาสของดาวรุ่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างฟากุนโด เปยิสตรีครับ โดยหลังจากสถานการณ์ปัญหาต่างๆ ภายในทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งภายในและก็ภายนอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายทีมของตระกูลเกเซอร์เจ้าของทีม จนไปถึงปัญหาภายในทีม จากนักเตะตัวหลักที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บหลายคน รวมไปถึงกรณีล่าสุดจากแอนโทนีนั่นเองที่ถูกร้องเรียนเกี่ยวกับการไปทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวตามรอยของเมสันกรีนวูดจนล่าสุดนะครับต้องร้องขอสโมสรเพื่อขอหยุดเล่นไปก่อน เพื่อเคลียร์ปัญหาดังกล่าวให้จบนะครับ ซึ่งตัวของแอนโทนีเองก็ออกมาปฏิเสธว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ทำตามข่าวลือนะครับที่ถูกอดีตแฟนสาวเนี่ยร้องเรียนครับ ซึ่งการขาดหายไปของแอนโทนีครับแน่นอนว่าตำแหน่งในตัวรุกฝั่งขวาหรือว่าปีกขวานั้นก็จะว่างลง ซึ่งในตำแหน่งนี้จริงๆแล้วก็มีเจดอนซานโชครับนักเตะตัวหลักอีกหนึ่งคนที่สามารถลงเล่นได้ และก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตำแหน่งถนัดด้วยครับสมัยค้าแข้งอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับซึ่งด้วยสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ตัวของซานโชออกมาตอบโต้กุนซือของทีมอย่างเอริกเทนฮากหลังจากเทนฮากออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการซ้อมของซานโชนะครับและก็มีข่าวลือว่าเกิดความร้าวฉานเกิดขึ้นครับระหว่างกุนซือและก็นักเตะเองครับทำให้คาดการณ์กันว่าตัวของซานโชเองนั้นน่ะอาจจะหมดอนาคตไปแล้วครับสำหรับทีมทำให้สถานการณ์ในตำแหน่งปีกขวานะครับเรียกได้ว่าเทนฮากเนี่ยน่าจะปวดหัวพอสมควรครับในการหาตัวแทนของแอนโทนีในการลงสนามครับไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาส์นะครับที่สามารถลงเล่นได้ก็ประสบปัญหาการบาดเจ็บรวมไปถึงอามาดตาโอเล่พวกนี้ก็ยังไม่พร้อมนะครับหรือจะดึงบรูโน่ เฟร์นันเดสไปเล่นก็เรียกได้ว่าน่าจะใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ครับทำให้เรียกได้ว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสของดาวรุ่งอีกหนึ่งคนครับอย่างฟากุนโด เปเยสลีนั่นเองครับที่เรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสในการลงสนามเสียทีครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นขุมกำลังดาวรุ่งที่รอวันเฉิดฉายมานานแล้วครับซึ่งเรียกได้ว่าโอกาสในครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นโอกาสแจ้งเกิดของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ครับเรียกได้ว่าเปเยสลีนะครับอาจจะได้รับโอกาสในการลงสนามแล้วก็กอบกู้สถานการณ์ของทีมได้ในครั้งนี้ครับซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปของแมนยูครับเรียกได้ว่าก็ไม่ง่ายครับต้องมีคิวมาเจอกับไบรตันครับทีมฟอร์มแรงอีกหนึ่งทีมครับก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับการแข่งขันในนัดนี้นั่นเองโดยเมื่อมองไปถึงตัวของเปเยสลีแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพและก็รอวันเฉิดฉายครับถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามกับต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่าไหร่แต่ว่าในระดับทีมชาติเจ้าตัวยังคงได้รับโอกาสและก็ความไว้วางใจในการติดทีมชาติชุดใหญ่และก็ได้ลงเล่นทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่องครับโดยเจ้าตัวนั้นถือว่าเป็นนักเตะที่มีความเร็วจัดจ้านพร้อมที่จะทำร้ายคู่แข่งนะครับอยู่ตลอดเวลาพร้อมทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยปวดหัวแน่นอนอีกทั้งสามารถเลี้ยงกินตัวเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวครับการเปิดบอลก็ถือว่าใช้ได้ และที่สำคัญครับทุกการกระทำของเจ้าตัวเนี่ยมักจะสร้างประโยชน์ให้กับทีม ซึ่งตัวของเปเยสลีเองเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูง และก็พร้อมที่จะพัฒนา และก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง และก็สร้างความแตกต่าง และจะกลายเป็นนักเตะที่ดีได้อนาคตครับ ตามคำกล่าวของเดียโก้ฟอร์ลันครับตำนานกองหน้าของอุรุกวัย และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ ซึ่งนับตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปิดดีลคว้าตัวเปเยสลีเองในตลาดซัมเมอร์ช่วงปี 2020 นะครับเจ้าตัวก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามเท่าไหร่ครับจนต้องย้ายหนีไปแบบยืมตัวไปหาโอกาสลงเล่นกับทีมอย่างอาราเบสครับทีมในลาลิกาสเปนในเวลานั้นครับก็ถือว่ากับอาราเบสเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสในการลงสนามพอสมควรครับลงเล่นไปทั้งหมด 23 นัดครับในทุกรายการตลอดซีซั่นนั้นครับในฐานะตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองครับและในซีซั่นล่าสุดกับแมนยูครับส่วนมากก็เรียกได้ว่ามีชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามเท่าไหร่ครับส่วนมากที่ได้ลงเล่นก็จะเป็นรายการในบอลถ้วยต่างๆของสโมสรครับที่มีโอกาสลงเล่นนั่นเองครับและในซีซั่นนี้ครับนับตั้งแต่พรีซีซั่นเป็นต้นมาเจ้าตัวก็เหมือนจะได้รับโอกาสในการลงสนามมากขึ้นครับในลีกปัจจุบันผ่านไปแล้ว 4 เกมครับก็ได้ลงเล่นในฐานะตัวสำรองช่วงท้ายเกมไปแล้ว 2 นัดครับและหวังว่าหลังจากนี้เจ้าตัวจะได้รับโอกาสในการลงสนามมากขึ้นกว่าเดิมจากกรณีปัญหาของแอนโทนีและหวังว่าครับในวันเสาร์นี้ครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเจอกับไบรตันเนี่ยเจ้าตัวจะได้รับโอกาสจากเอริกเทนฮากครับในการลงสนามรับใช้แมนยูนั่นเองและส่วนตัวผมคิดว่านักเตะอย่างเปเยสลีเองครับก็เป็นนักเตะที่ดีและสามารถครับจะลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของผีแดงได้แน่นอนครับและหวังว่าในอนาคตครับหลังจากเจ้าตัวหากได้รับโอกาสจริงครับจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในอนาคตครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม